สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InPsych Podcast นะครับ ตอบทุกเรื่องที่คุณสงสัยด้วยมุมมองทางจิตวิทยา เนื่องจาก EP นี้เป็น EP แรกนะครับ แล้วก็มาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า ผมชื่อสุทธิภูมิแก้วกันเนตรนะครับ เรียนมาเกี่ยวกับทางด้านจิตวิทยา ผมก็เลยอยากทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมาเพื่อชวนให้ทุกคนได้สำรวจความคิด จิตใจ พฤติกรรม ไปจนถึงปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ให้เพื่อนๆได้เข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น และด้วยเป็นพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับจิตวิทยาใช่ไหมครับ แล้วก็ควรรู้ก่อนเนื้อว่าจิตวิทยาคืออะไร ซึ่งมันก็คือหัวข้อของเราในวันนี้นั่นเอง แต่ก่อนจะเฉลยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองนึกตามดูนะครับว่า ถ้าผมพูดถึงจิตวิทยาหรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้าง ผมก็ได้ตั้งคำถามเดียวกันนี้ลงในสตอรี่ IG ของผม ก็ได้คำตอบมาหลากหลายมาก ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า นึกถึงการอ่านใจ การอ่านความคิด รู้ได้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าอีกกลุ่มก็คิดว่ามันเกี่ยวกับการสะกดจิต สามารถสะกดจิตให้คนอื่นทำตามที่เราต้องการได้ และบางคนก็คิดว่าจิตวิทยาเนี่ยมันใช้สำหรับล้วงเอาข้อมูลของเรา หลอกถามให้เราบอกความลับต่างๆออกมา ซึ่งความเชื่อทั้งหมดเนี่ย ถูกต้องครับมันเป็นจิตวิทยา แต่ว่าคุณอาจจะเข้าใจไม่ถูกทั้งหมด เรามาดูกันทีละอันเลยดีกว่าว่า แต่ละอันมันเป็นจิตวิทยายังไง และกระบวนการของมันทำได้ยังไง ความเชื่อแรกเลยคือเรื่องของการอ่านความคิด อ่านใจ ซึ่ง ใครจะไปอ่านใจคนได้ใช่ไหมครับ ผมไม่ใช่อัลกอริทึมของ Facebook นะครับที่จะรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังสนใจอะไรอยู่กำลังอยากซื้ออะไรอยู่ แต่เรียกได้ว่าเราก็พออ่านคนได้คร่าวๆดีกว่า เปรียบเทียบกับ AI ของ Facebook ที่เราเห็นโฆษณาที่ตรงใจเราบ่อยๆเนี่ย การที่มันจะทำนายได้ว่าเรากำลังอยากซื้ออะไร ก่อนอื่นมันก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ ใช้ข้อมูลมากเลยแหละที่จะเอามาวิเคราะห์ แล้วก็ทำนายว่าเรากำลังสนใจอะไรอยู่ จากการที่เรา search อะไรใน Google แล้วพูดถึงอะไรบ่อยๆ หรือว่าเราเข้าไปดูสินค้าอะไรบ่อยๆ มันก็จะเก็บข้อมูลพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ การอ่านคนก็คล้ายๆกันเลยครับ เราก็ต้องมีข้อมูลก่อน เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อที่จะทำนายพฤติกรรมเขา แต่การเก็บข้อมูลของคนเราเนี่ย เราทำได้โดยการสังเกตจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา อย่างเช่นภาษากาย สีหน้าแววตา น้ำเสียงที่เขาใช้พูด หรืออารมณ์ต่างๆที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็น ทุกอย่างเนี่ยมันคือข้อมูลครับ พอเรามีข้อมูลมากพอแล้ว ก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์ด้วยจิตวิทยาที่เราเรียนมา แล้วเราก็จะสามารถเดาได้คร่าวๆนะครับ ว่าคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่กำลังจะทำอะไรต่อไป แต่ทั้งนี้เนี่ย การทำนายในคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเลย ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เรียนจิตวิทยาเนี่ยจะสามารถอ่านคนได้ ความเชื่อเรื่องต่อมาคือเรื่องของการสะกดจิตครับ คิดว่าหลายๆคนคงมีภาพจำที่ดูจากในการ์ตูนในหนัง เห็นว่านักจิตวิทยาเนี่ยจะมีนาฬิกาลูกตุ้มใช่ไหมครับ แล้วก็แกว่งไปแกว่งมา สะกดจิตทำให้คนไข้หลับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยการสะกดจิตมันก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่ใช้ในการบำบัดรักษาของจิตวิทยาเลย ชื่อว่า hypnotherapy หรือว่าภาษาไทยก็คือสะกดจิตบำบัดนั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เรียนจะทำการสะกดจิตได้นะครับ น้อยคนมากในไทย ที่เชี่ยวชาญในการสะกดจิตเพื่อบำบัดรักษาจริงๆ เพราะว่าความยากมันอยู่ตรงที่การสะกดจิตเนี่ยมันขุดเข้าไปลึกถึงจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าผู้บำบัดสามารถสะกดจิตได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเขาจบการบำบัดไม่เป็นเนี่ย มันอาจทำให้คนไข้เสียสติหรือว่าเป็นโรคจิตไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสะกดจิตก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะฮะ มันไม่ใช่การบำบัดรักษาพื้นฐานในปัจจุบันของเรา ถ้าใครสนใจก็คงต้องหาคนที่เชี่ยวชาญและก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้จริงๆ สุดท้ายเป็นความเชื่อที่บอกว่าจิตวิทยาเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ล้วงเอาข้อมูล หลอกให้เราบอกความลับของเราออกมา คือถ้าเราบอกใครว่าเราเรียนจิตวิทยามาเนี่ย บางคนก็อาจจะตั้งกำแพงแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันจะหลอกให้เราพูดอะไรออกมาปะวะ จะหลอกถามอะไรเราหรือเปล่า พูดอะไรด้วยก็ระแวงไปหมด อันนี้ในการทำงานบางสายก็ต้องใช้เทคนิคบางอย่างของจิตวิทยาในการช่วย ยกตัวอย่างเช่นคนที่ต้องทำงานกับ ผู้ต้องสงสัยหรือว่าฆาตกรในคดีต่างๆ แล้วเขาไม่ยอมพูดความจริงออกมาเนี่ย เราก็ต้องประยุกต์ใช้เทคนิคต่างๆในการช่วยให้เขาพูดออกมา แต่ว่าโดยทั่วไปนักจิตวิทยาเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะเอาความลับของคุณหรอกครับ เราแค่ถูกเทรนมาให้เป็นนักฟัง ไม่ได้ตั้งเป้าเพื่อจะล้วงความลับจากใคร คือถ้าอยากจะเล่าอะไรเราก็พร้อมที่จะฟังคุณ นึกถึงตอนที่เรามีปัญหาอะไร แล้วมีคนฟังเราอย่างตั้งใจ สนใจสิ่งที่เราพูดจริงๆ แล้วสามารถเก็บความลับเราได้เนี่ย เราก็จะรู้สึกไว้ใจที่จะเล่าออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าคำถามของนักจิตวิทยาแต่ละคนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดที่นักจิตวิทยาคนนั้นใช้ด้วย อย่างสมมติแนวคิดของจิตวิเคราะห์ เขาก็จะเน้นถามลึกไปถึงอดีต ประสบการณ์ในวัยเด็กของคุณ หรือว่าความสัมพันธ์กับพ่อแม่ เพราะว่าแนวคิดต่างๆ เขาก็เชื่อว่าสาเหตุของปัญหาทางจิตมันมีที่มาต่างกัน แต่ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าเขาจะมาล้วงความลับอะไรคุณได้ ถ้าเราไม่สบายใจที่จะเปิดเผยข้อมูลไหน เราก็แค่บอกเขาไปตรงๆครับ สรุปก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประยุกต์มาจากจิตวิทยา อ้าวแล้วแก่นแท้ๆของจิตวิทยาคืออะไรล่ะ เฉลยก็คือจิตวิทยาคือศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับจิตใจ กระบวนการความคิดและพฤติกรรมของมนุษย์ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่การรับรู้ข้อมูลของมนุษย์ อารมณ์ บุคลิกภาพ พฤติกรรม และรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล พูดง่ายๆคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์นั่นแหละ สามารถศึกษาแล้วก็อธิบายด้วยจิตวิทยาได้ ซึ่งมันดูเป็นสิ่งที่กว้างมากเลยเนอะ เขาเลยมีการแบ่งเป็นสาขาต่างๆ แยกออกมามากมาย อย่างจิตวิทยาคลินิกที่ผมเรียนอยู่ เขาก็จะเน้นศึกษาไปที่ความผิดปกติในมนุษย์ จิตวิทยาพัฒนาการ ก็จะศึกษาพัฒนาการของมนุษย์ทุกๆช่วงวัย ตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์จนกระทั่งเสียชีวิต และยังมีอย่างจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การ จิตวิทยาการปรึกษา จิตวิทยาชุมชน และมีอีกมากมายครับ ถ้าใครสนใจสาขาไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเล่ากันใน EP ต่อๆไป โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำว่าจิตวิทยามากขึ้นนะครับ เอาจริงๆมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คุณคิดนะ หรือมันอาจจะใกล้จนเกินไปด้วยซ้ำ จนเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตถึงมัน แก่นของจิตวิทยาแท้ๆเนี่ย มันไม่ได้เอาไว้หลอกคนหรือว่าเอาไว้สะกดจิตให้ใครทำตามที่เราสั่งได้ เราแค่ทำความเข้าใจความซับซ้อนของมนุษย์ และอธิบายด้วยเหตุผลและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง วันนี้ไปแล้วครับ EP หน้าจะคุยกันเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะ
Look inside your mind, Look Inside Podcast.